พอวันที่มาเนี่ยเสื้อขาวมาเลยนะ
สวัสดีค่ะ จะมารีวิวว่ามีใครเอาอะไรมาไหว้พี่ไข่บ้านบุญกันบ้างนะคะ จริงๆก็คงอาจจะเหมือนกับพี่ไข่ไอ้ไข่หรือตาไข่ที่เขาไหว้กันที่อื่นๆนี่แหละนะคะ แต่ว่ามาดูกันว่าพี่ไข่บ้านบุญเนี่ยเราเพิ่งทำพิธีปลุกเสกมาเมื่อวันที่ 18 กันยายนนะคะ และก็เป็นพิธีที่ใหญ่โตมาก เรียกว่าน่าจะเป็นพิธีปลุกเสกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะนะคะ องค์แรกเลยของเราก็คือองค์นี้ค่ะ พี่ไข่ขี่ไก่เนี่ยนะคะ สวยงามมากเห็นไหมคะ พี่ไข่ขี่ไก่ และก็ยังประกอบด้วยพี่ไข่อีกหลายๆองค์ค่ะนะคะ พี่ไข่หลายๆองค์เนี่ยนะคะ แต่ละองค์ก็หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ องค์นี้ก็สวยงามมากทีเดียวนะคะ แล้วก็มี3องค์นี้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าเขาเอาอะไรมาไหว้กันบ้าง เริ่มด้วยดอกไม้ ดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีเหลืองที่เป็นพุ่มที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ จากนั้นก็จะเป็นพวงมาลัย ดอกดาวเรือง ดอกไม้ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ที่คนนิยมนำมาไหว้กันนะคะ และต้องไก่ ต้องไก่ ไก่ ไก่นะคะ เป็นไก่แห่งชัยชนะเนาะ เป็นไก่ชนเลือดนักสู้นะคะ ที่เอามาไหว้พี่ไข่กันเนี่ยเนาะ ไก่มีเยอะมากทีเดียว แต่ที่นี่ไม่เน้นไก่นะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาใครถามก็เราเน้นขนม เน้นไข่นะคะ ไข่ต้มนี่บ่อยมากเลยนะคะ น้ำแดง แต่อยากจะบอกเหลือเกินว่าระวังพี่ไข่เป็นเบาหวานนะคะ ไหว้น้ำแดงกันบ่อยๆ นี่อ้วนแล้วเป็นเบาหวานนะคะ นี่นะคะ มีเด็กมาไหว้ตุ๊กตา มีคนเอาตุ๊กตามาไหว้ของเล่นด้วยนะคะ และของเล่นเยอะมากค่ะ ไก่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะคะ แน่นอนไม่รู้พี่ไข่ไปเข้าฝันใครว่าอยากได้รถของเล่นเต็มเลยเห็นไหมคะ ดูรถนะคะ มีรถตักดินก็มี รถเก๋งพี่ไข่ก็ได้ขับด้วยนะคะ และนี่ค่ะ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ พี่ไข่ได้จักรยาน ก่อนหน้านี้เห็นมีชุดทหาร มีหลายๆชุดทีเดียว ชุดไปไหนหมดแล้วคะ ชุด อ๋อ แล้วตรงนี้ค่ะ บรรดาของเล่นทั้งหลายอยู่ด้านนี้ค่ะ ของเล่นเยอะมาก พี่ไข่ไปบอกใครว่าอยากได้ชุดทหารคะเนี่ย ถึงมีคนเอาชุดทหารมาแก้บนกันเยอะขนาดนี้ พี่ไข่อาจจะอยากได้ชุดทหารเรือบ้างก็ได้นะคะ หรือว่าชุด เที่ยวเล่นอื่นๆเนาะพี่ไข่อาจจะอยากได้กางเกงยีน แว่นดำหรืออะไรต่างๆนะคะ นี่ของเล่นค่ะ มีปืน มีรถ ไม้แบตไม้ปิงปองยังมีเลยนะคะ เครื่องบินก็มีแล้วด้วย มีจรวดแล้วด้วยนะคะ พี่ไข่ของเราก็ยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญ วันก่อนพี่มีคนเอามาแก้บนก็จะเป็นขนมเปี๊ยะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ จริงๆอยากจะบอกว่าพี่ไข่ก็อยากกินพิซซ่าบ้าง อยากกินโดนัทบ้างเหมือนกัน น้ำแดงเนี่ยพี่ไข่บอกว่าเบื่อแล้วอ่ะพี่ไข่ไปที่ไหนก็มีแต่คนถวายน้ำแดงนะคะ อย่างที่ร้านสโตนบิลิเวอร์ของอาจารย์หญิงเนี่ยพี่ไข่เนี่ยถ้าเมื่อไหร่บนว่าชาไข่มุก บนว่าพิซซ่า Krispy Kreme โดนัทเนี่ยนะโอ้โหวันนั้นขายได้ระเบิดระเบ้อยอดขายดีมากเลยทีเดียวนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบนประทัดกัน โดยเฉพาะที่พี่ไข่บ้านบุญเนี่ยนะคะอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะ ประทัดเนี่ยก็เยอะมากทีเดียวนะคะมีคนดูเลขประทัดกันนะคะ แต่จริงๆจะบอกว่าประทัดไม่ต้องบนเยอะมันเป็นมลภาวะ นะคะไม่ต้องบนเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นกันหรอกนะคะ บนอย่างอื่นที่จะสามารถให้คนอื่น ส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วยจะดีกว่านะคะเอาแค่พองามนะคะ นี่นะคะให้ดูความงดงามของพี่ไข่บ้านบุญใครดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะขอพรไปด้วยได้เลยค่ะนะคะ เอาละค่ะให้ดูบทสวดนะคะ และอันนี้เป็นธูปพี่ไข่ค่ะ ที่ควรจะไปจุดแล้วก็หาเลขกันนะคะให้ดูบทสวดนะคะ นะคะ
บอกเลยได้จริงๆองค์เนี้ย จริงๆศักดิ์สิทธิ์มากหนูพี่สาวรับของ
ใครได้เห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภจากพี่ไข่บ้านบุญกันทุกคนนะคะ